สวัสดีค่ะ พบกับแม่โบอีกแล้วเช่นเคยกับครัวไทยไกลบ้าน by แม่โบค่ะ วันนี้นะคะแม่โบพามาเข้าครัวนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ครัวที่บ้านแม่โบเองนะคะ วันนี้แม่โบอยู่ที่บ้านน้องสาวสามีค่ะ วันนี้นะคะแม่โบมาล้วงเคล็ดลับวิธีการทำขนมของคนเยอรมันกันเลยค่ะ วันนี้นะคะแม่โบจะเอาเคล็ดลับดีๆมากมายนะคะ ในการทำขนมของที่นี่นะคะ น้องสาวสามีนะคะทำขนมอร่อยมากนะคะแม่โบต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะทำแบบเค้กนะคะ แล้วก็พวกขนมอบต่างๆนะคะ ของคนยุโรปนะคะทำได้อร่อยมากๆนะคะโบต้องบอกว่าปกติแม่โบจะไม่ค่อยชอบทานพวกขนมเบเกอรี่นะคะ สักเท่าไหร่นะคะ แต่พอมาทานที่บ้านแม่สามีบอกได้เลยนะคะ ว่าติดใจนะคะ แล้วก็ แอบมาดูนะคะ แล้วก็ขโมยสูตรอยู่บ่อยๆนะคะ ที่แม่โบทำหลายๆเมนูนะคะ ก็ได้มาจากครอบครัวพ่อแม่สามีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่โบเชื่ออย่างเหลือเกินนะคะว่าทุกคนอยากเห็นสูตรนะคะว่าทำยังไงและก็หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวก่อนค่ะก่อนอื่นนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้แม่โบด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปต่อๆไปค่ะ ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่าแม่โบใช้อะไรกันบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัวแป้งนะคะที่แม่โบทำนะคะ สามารถทำเป็น2ชนิดได้นะคะ เดี๋ยวแม่โบจะมาให้ดูนะคะ วันนี้แม่โบจะทำเป็นขนม2อย่างนะคะ แล้วก็เอามาแบ่งนะคะ ก็ส่วนผสมที่ใช้นะคะ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ700 กรัมค่ะ นมจืดนะคะ300 กรัมค่ะ ตัวนี้นะคะแม่โบจะใช้เป็นนมอุ่นค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นเนยสดนะคะ25 กรัมนะคะ ถ้าเป็นที่ประเทศเยอรมันนะคะ จะใช้1ก้อนนะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือน้ำตาลทรายค่ะ6ช้อนโต๊ะ ตัวต่อมานะคะก็คือน้ำมันหรือเนยนะคะ100 ml นะคะ สามารถใช้เนยมาการีนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้แม่โบจะใช้เป็นตัวน้ำมันนะคะ เกลือนะคะใช้เศษ1/4ช้อนชานะคะ ก็คือแค่ปลายนิ้วนะคะ หยิบนิดเดียวนะคะ ตัวต่อมานะคะ ผงฟู1ซองนะคะ หรือ15 กรัมนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาค่ะ ไข่ไก่ค่ะ2ฟองค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่โบจะทำทั้งหมดนะคะ มันจะออกมาแล้วแม่โบจะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะสำหรับไส้ที่แม่โบใช้นะคะ2ตัวนั่นก็คือตัว Mohn นะคะ เป็นไส้ของที่นี่นะคะ และก็อีกตัวหนึ่งก็คือลูกเกดนะคะ และถ้าใครชอบไส้แบบไหนนะคะ สามารถเลือกใส่ได้ตามใจชอบค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ แม่โบก็จะเอาตัวนมนี้นะคะ ไปอุ่นในไมโครเวฟนะคะ ให้นมอุ่นประมาณ2นาทีนะคะ และก็จะใช้เป็นตัวเนยสดตัวนี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ปริมาณอยู่ที่ 25 กรัมนะคะ ถ้าที่เยอรมันนะคะ ก็ใช้ทั้งหมด1ก้อนเลยนะคะ เดี๋ยวแม่โบจะใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ตะกร้อมือนะคะคน นะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปพักไว้ก่อนค่ะ เราจะมาทำส่วนผสมของแป้งกันต่อนะคะ ค่ะ ส่วนผสมของแป้งนะคะ ก็จะใส่ตัวแรกลงไปก็คือตัวผงฟูนะคะ ลงไปหมดเลยนะคะ หลังจากใส่ผงฟูนะคะ ตัวถัดมาก็คือน้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือเกลือค่ะ เกลือใส่แค่นิดเดียวนะคะ และก็ตามด้วยไข่ไก่2ฟองค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือน้ำมันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็มาปั่นตัวส่วนของแป้งกันเลยนะคะ ตอนแรกนะคะ เราจะใช้ที่เบอร์1ก่อนนะคะ จะปั่นไม่ไวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆใส่นมลงไปค่ะ แล้วเราก็ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ ให้แป้งเข้ากันนะคะ นี่นะคะ หลังจากเราปั่นแป้งนะคะ ไปได้สักพักหนึ่งนะคะ จะสังเกตว่าแป้งนะคะ ไม่ติดขอบโถนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเอาแป้งออกจากโถกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เอาออกจากโถนะคะ ก็มาปั้นให้เป็นลูกกลมๆนะคะ ปั้นแป้งนะคะ ให้กลมนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราปั้นแป้งให้เป็นก้อนกลมๆนะคะ เราก็ไปใส่ไว้ในโถนะคะ โถที่เราปั้นเมื่อกี้ค่ะ ค่ะ ก็ไปใส่ไว้ในโถนะคะ แต่ว่าโถให้ทาน้ำมันนะคะ หรือว่าแป้งก็ได้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งติดโถนะคะ เพราะว่าเราจะต้องพักแป้งไว้ประมาณ 40-50 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ สักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามือทานะคะ ทาน้ำมันนะคะ ให้ทั่วแป้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพักแป้ง 40-50 นาทีนะคะ จะใช้ผ้านะคะ คลุมไว้พักไว้นะคะ และเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราพักแป้ง แป้งจะเป็นยังไงนะคะ
นี่นะคะหน้าตาแป้งนะคะ หลังจากที่แม่โบพักแป้งไป 40 นาทีนะคะ แป้งก็ขึ้นฟูนะคะ ดีมากเลยค่ะ ค่ะแม่โบมีเคล็ดลับแนะนำนะคะสำหรับใครนะคะ ที่อยากให้แป้งขึ้นไวและก็ขึ้นฟูอย่างนี้นะคะ แนะนำให้ใส่เข้าไปในเตาอบนะคะ แต่ตั้งอุณหภูมิที่ประมาณ 40 นะคะ ห้ามเกิน 50 นะคะ ก็แป้งก็จะขึ้นฟูดีขนาดนี้เลยนะคะ นี่ให้ดูนะคะ ตอนนี้แป้งเริ่มหอมแล้ว เดี๋ยวเราไปทำเค้กกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเอาแป้งออกจากโถเลยนะคะ
นี่นะคะก็เทออกมาเลยนะคะ แต่ก็ให้เอาแป้งโรยไว้ที่พื้นนะคะ เพื่อจะไม่ให้แป้งติดนะคะ ให้เรานวดแป้งนะคะ นวดไปเรื่อยๆ สักประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้แป้งเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะปั้นนะคะ ให้มันเป็นรูปทรงยาวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแม่โบจะแบ่งนะคะ เป็น2ชิ้นนะคะ ชิ้นละครึ่งนะคะ เพราะว่าอันนี้แม่โบจะทำแป้งมา2ส่วนนะคะ เดี๋ยวจะมีไส้2แบบด้วยกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะแบ่งแป้งนะคะ เป็น2ส่วนนะคะ เราพักแป้งไปส่วนหนึ่งก่อนนะคะ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำไส้ของส่วนตัวนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรามาทำแป้งส่วนนี้กันเลยนะคะ เราจะคลึงแป้งนะคะ ให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ จะทำให้เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราคลึงแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะได้มาเป็นสี่เหลี่ยมประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันต่อค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบไส้อย่างอื่นนะคะ สามารถดัดแปลงนะคะ เอาไส้อย่างอื่นใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทากันเลยค่ะ ก็ใช้ช้อนนะคะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้ทั่วนะคะ ให้เสมอกันนะคะ เกลี่ยไปเรื่อยๆเลยค่ะ หรือถ้าใครมีตัวนี้นะคะ สามารถใช้ตัวนี้นะคะ เกลี่ยได้นะคะ เพราะมันจะง่ายกว่านะคะ เกลี่ยประมาณอย่างนี้นะคะ ให้ทั่ว ให้เสมอกันที่สุดนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ตามด้วยลูกเกดนะคะ โรยลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วๆค่ะ อันนี้นะคะ ไส้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ ว่าอยากได้ไส้อะไรหรือว่าอยากได้ไส้มากไส้น้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราใส่ไส้ตามที่เราต้องการเสร็จนะคะ ก็ให้เราม้วนนะคะ ค่อยๆม้วนนะคะ จากข้างๆนี้นะคะ ไปนะคะ
ค่อยๆม้วนให้เท่าๆกันนะคะ
นี่นะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณอย่างนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แต่แม่โบจะใช้ตัวนี้นะคะ จะเป็นไหมขัดฟันนะคะ หรือใครสะดวกใช้เป็นมีดก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวแม่โบจะตัดกับตัวนี้ให้ดูก่อนนะคะ ว่าสามารถทำได้ประมาณไหนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แม่โบแนะนำนะคะ ถ้าตัดกับตัวนี้นะคะ จะตัดง่ายมากนะคะ วิธีการนะคะ ให้เราสอดลงไปใต้แป้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้ดูขนาดนะคะ ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวนะคะ จะได้เห็น นี่นะคะ ขนาดนะคะ ไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณ1นิ้วนะคะ หรือว่าใครชอบหนาชอบบางแล้วแต่นะคะ แล้วก็ให้ดึงนะคะ นี่ค่ะ ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะคะ เป็น1ชิ้นนะคะ นี่นะคะเราก็มาตัดต่อนะคะ แต่แม่โบแนะนำนะคะ ตัดเสร็จนะคะ ให้เตรียมถาดใส่อบนะคะ กับตัวกระดาษอบนะคะ รองนะคะ เพราะว่าเราพร้อมที่จะอบได้เลยค่ะ เรามาทำชิ้นต่อไปนะคะ นี่นะคะ วิธีการตัดใช้ตัวไหมขัดฟันตัวนี้นะคะ จะตัดง่ายมากนะคะ แล้วก็ชิ้นออกมาสวยด้วย นี่นะคะ ที่เราตัดเสร็จนะคะ จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ไปวางในถาดเลยค่ะ แต่เวลาเราวางในถาดนะคะ ให้ทิ้งระยะห่างด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาเราอบนะคะ มันจะ แป้งขึ้นมานะคะ มันจะทำให้ติดกันนะคะ ให้ทิ้งระยะห่างนิดนึงค่ะ
นี่นะคะเราทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ แม่โบจะทิ้งระยะห่างนะคะไม่ให้มันใกล้กันนะคะ1ถาดใส่ได้อยู่ประมาณ8ชิ้นนะคะแล้วแต่ขนาดถาดของใครนะคะ
นี่นะคะ หลังจากที่เราตัดเสร็จนะคะ หน้าตาก็ออกมาประมาณนี้นะคะ แม่โบตัดเสร็จทั้งหมดนะคะ ก็ได้อยู่ประมาณ 12 ชิ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ใช้มือกดนะคะ เบาๆนะคะ กดสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งนะคะ หนาเกินนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เรากดเสร็จนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ต้องไปพักแป้งอีกประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ก็ให้เอาผ้าคลุมไว้นะคะ แล้วก็พักแป้งไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ หลังพักแป้งจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ หลังจากที่เราพักแป้งไว้ประมาณ 30-40 นาทีนะคะ เราก็จะมาทาตัวไข่นะคะ เพื่อที่จะเข้าอบกันเลยค่ะสำหรับไข่นะคะ ที่แม่โบจะใช้ทานะคะ ก็คือใช้ไข่1ฟองนะคะ แล้วก็ใช้นมนะคะ นมประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็เอามาผสมกันนะคะ ตีให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะนี่นะคะ หลังจากที่เราตีไข่และนมนะคะ เข้ากันนะคะ ก็คือใช้พู่กันนะคะ จุ่มแล้วก็มาทานะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ทาข้างบนแล้วก็ด้านข้างๆนะคะ ทาให้ทั่วนะคะ ด้านข้างทาให้ทั่วนะคะ เราทาแบบนี้นะคะ ทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมาทากันเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราทาไข่เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้แป้งตัวนี้นะคะ โรยไปด้านบนของขนมนะคะ หรือใครไม่ชอบนะคะ ก็ไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะ แม่โบจะบอกวิธีการทำนะคะ สำหรับแป้งตัวนี้นะคะ ก็คือใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ 200 กรัมค่ะ และเนยค่ะ 150 กรัมค่ะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ นั่นก็คือน้ำตาลค่ะ 100 กรัมนะคะ ก็ใช้มือนวดนะคะ ผสมกันให้เข้าด้วยกันนะคะ ทำง่ายมากนะคะ ส่วนผสมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวแม่โบมาโรยเลยค่ะ ลงบนขนมนะคะ ทุกชิ้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
โรยให้ทั่วนะคะ เราก็โรยแบบนี้ไปทุกชิ้นเลยนะคะ ชิ้นเล็ก
ค่ะนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเอาไปเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาไฟบนล่างกันเลยนะคะ ใช้เวลาอบประมาณ 20-30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ หลังอบหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราเอาขนมเข้าไปอบนะคะ ระหว่างขนมใกล้จะเสร็จนะคะ ให้เรามาทำตัวน้ำตาลรอนะคะ ใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ผสมกับน้ำเปล่านะคะ วิธีการนะคะก็คือตักน้ำเปล่านะคะ มาประมาณ1ช้อนนะคะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็คนไปค่ะ พอเราเห็นอย่างนี้นะคะ ก็ให้ใส่น้ำอีกนะคะ เพิ่มน้ำไปอีก1ช้อนนะคะ ตักน้ำมาใส่นะคะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
ให้รู้สึกว่ามันเป็นน้ำนะคะ เหมือนเป็นแป้งอะค่ะก็คนไปนะคะ นี่นะคะใส่น้ำแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ ให้น้ำตาลละลายนะคะ น้ำตาลไอซิ่งตัวนี้นะคะ
ละลายนะคะ ให้เหนียวประมาณอย่างนี้นะคะ ไม่ให้เหลวเกินไปนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราอบไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอาออกจากเตาอบนะคะ ก็มาน้ำตาลตัวนี้นะคะ ราดลงไปนะคะ แต่ก็ราดประมาณลักษณะอย่างนี้นะคะ ไม่ให้เยอะเกินนะคะ ให้เป็นเส้นๆค่ะ ตอนที่เราราดน้ำตาลตัวนี้นะคะ ให้ราดตอนที่ขนมยังร้อนนะคะ พอเอาออกจากเตานะคะ เราก็ราดเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราราดน้ำตาลไอซิ่งลงไปบนขนมนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็พักตัวขนมให้เย็นนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถเสิร์ฟได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แม่โบบอกเลยนะคะ ทำกินก็ได้ ทำขายก็รวยนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ